ChatGPT chatbot ยอดนิยมที่ทุกคนรู้จักกันดี กับความสามารถในการค้นหาข้อมูลและสร้าง content เสมือนมนุษย์ตามความต้องการของผู้ใช้ ได้มีคู่แข่งสำคัญที่ทุกคนคงต้องจับตามอง นั่นคือ Bing Chat จาก Microsoft ครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า หากเราตั้งคำถามและให้ chatbot ทั้งสองตอบคำถามเป็นภาษาไทย chatbot ตัวไหนจะทำได้ดีกว่ากัน ระหว่าง ChatGPT chatbot รุ่นพี่ที่เป็นที่นิยมของคนทั่วโลก และ Bing Chat chatbot รุ่นน้องหน้าใหม่ที่กำลังมาแรงขึ้นเรื่อยๆ กับ แปด คำถามที่จะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆง่ายขึ้นครับ หากเพื่อนๆมีรายงานหน้าชั้นที่จะต้องพูด หรือยังคิดไม่ออกว่าจะพูดอย่างไรดีบนเวทีในงานแต่งงานของเพื่อนสนิท chatbot ทั้งสองอาจจะช่วยเพื่อนๆได้ครับ เพียงแค่เราใส่หัวข้อและรายละเอียดของสิ่งที่เราต้องการอยากจะพูด หรือสิ่งที่ต้องการให้ chatbot สร้างเนื้อหาขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น เขียนบทพูดสำหรับรายงานหน้าชั้นความยาว ห้า นาที เกี่ยวกับเศรษฐกิจของทวีปยุโรปในปี เก้าสิบ เพียงเท่านี้ chatbot ทั้งสองก็สามารถสร้างบทพูดตามที่เราต้องการออกมาให้ แต่เราก็ควรตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลด้วยนะครับ พูดง่ายๆคือ เพื่อนๆยังคงต้องอ่านหนังสือและมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆไว้ด้วยครับ จากการทดสอบ สิ่งหนึ่งที่สามารถสังเกตได้นั่นก็คือ ChatGPT จะมีความเร็วที่มากกว่าในการตอบคำถาม รวมถึงมีการใช้คำพูดที่ฟังดูดีกว่า Bing Chat เรียกว่าความสามารถในการสร้างเนื้อหาและบทความ ChatGPT สามารถทำได้ดีกว่าเล็กน้อยครับ หลายครั้งที่เราเจอข้อมูลที่น่าสนใจในอินเทอร์เน็ต แต่ข้อมูลดังกล่าวมีการใช้คำที่ยากในการที่จะเข้าใจได้ หรือมีเนื้อหาที่ค่อนข้างยาวในขณะที่เพื่อนๆมีเวลาที่จำกัด เพียงแค่พิมพ์ว่าสรุปให้ฟังหน่อย แล้วตามด้วยลิงก์ของเว็บไซต์ที่เพื่อนๆสนใจ เพียงเท่านี้ chatbot อัจฉริยะทั้งสองก็สามารถที่จะสรุปเนื้อหาของเว็บไซต์ดังกล่าวให้กับเรา อย่างกระชับและง่ายที่จะเข้าใจครับ ยิ่งไปกว่านั้น chatbot ทั้งสองสามารถสรุปเนื้อหาจากวิดีโอที่มีความยาวมากๆให้กับเพื่อนๆได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นอีเวนท์ที่เพื่อนๆสนใจที่มีความยาวกว่า หนึ่ง ชั่วโมง หรือพอดแคสต์ความยาวกว่า สอง ชั่วโมง โดยสำหรับ Bing Chat เพียงแค่พิมพ์คำว่าสรุปให้ฟังหน่อย แล้วตามด้วยลิงก์ของวิดีโอที่เพื่อนๆต้องการอยากจะทราบข้อมูล Bing Chat ก็จะสรุปเนื้อหาดังกล่าวให้กับเพื่อนๆได้ในทันทีครับ ในส่วนของ ChatGPT บางครั้งการพิมพ์คำว่าสรุปให้ฟังหน่อย และตามด้วยลิงก์ของวิดีโอ อาจจะให้ผลที่ผิดพลาดได้ จำเป็นจะต้องใส่หัวข้อของวิดีโอตามลงไปด้วย ChatGPT จึงจะสรุปได้อย่างถูกต้องครับ แต่ด้วยการตั้งคำถามที่ทำได้ง่ายกว่าของ Bing Chat ทำให้ดูจะได้เปรียบในข้อนี้ครับ บางครั้งภาพประกอบใน Textbook หรือหนังสือก็ยากที่จะเข้าใจครับ และหลายครั้งที่ภาพดังกล่าวไม่มีรายละเอียดที่มากพอที่จะทำให้เราเข้าใจได้อย่างกระจ่าง หากเพื่อนๆไม่รู้จะปรึกษาใครดี ลองให้ chatbot อย่าง ChatGPT และ Bing Chat ช่วยดูก็ได้ครับ โดยลองพิมพ์คำว่า อธิบายรูปนี้ให้ฟังหน่อย แล้วตามด้วยลิงก์ของภาพนั้นๆ ภายในไม่กี่วินาที chatbot ทั้งสองก็จะทำการวิเคราะห์ภาพดังกล่าว และอธิบายให้เราอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหัวใจ หรือการทำงานของเครื่องยนต์สี่สูบ ChatGPT และ Bing Chat ก็สามารถอธิบายได้ครับ โดยคำอธิบายจากสอง chatbot สามารถทำได้ดีใกล้เคียงกันครับ แต่สิ่งหนึ่งที่สามารถสังเกตได้นั่นก็คือ Bing Chat จะมีลิงก์ของข้อมูลอ้างอิงที่อยู่ทางด้านล่างให้กับผู้ใช้งานด้วย ทำให้ง่ายต่อการหาข้อมูลเพิ่มเติม และสามารถใช้อ้างอิงได้หากมีความจำเป็น ในขณะที่ ChatGPT จะไม่มีข้อมูลดังกล่าวให้ ทำให้ในข้อนี้คะแนนจึงตกอยู่กับ Bing Chat ครับ หากอยากทราบว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในรอบหนึ่งวันที่ผ่านมา หรือมีข่าวอะไรบ้างที่น่าสนใจที่เพื่อนๆควรจะต้องรู้ ลองให้ Bing Chat สรุปให้ฟังก็ได้ครับ โดยเราสามารถทำได้หลากหลายแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสรุปข่าวประจำวันนี้ให้ฟังหน่อย ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยี หรือแม้แต่ผลรางวัลเลขท้ายสองตัวห้าครั้งสุดท้าย Bing Chat ก็สามารถอัปเดตข่าวสารต่างๆ ตามที่เราต้องการอยากจะทราบได้อย่างสบายครับ พอด้วยเทคโนโลยีล่าสุดอย่าง chatgpt โฟร์ ของ openai บวกกับ Bing Search Engine ของ Microsoft ทำให้การหาข้อมูลต่างๆ สามารถทำได้อย่างไม่มีขีดจำกัดครับ ในทางกลับกัน ChatGPT จะมีข้อมูลอยู่ล่าสุดจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นครับ และด้วยความที่ ChatGPT ไม่ได้เป็น Search Engine จึงทำให้ไม่สามารถรวบรวมหรือดึงข้อมูลใหม่ๆจากในอินเทอร์เน็ตมาประกอบการตอบคำถามได้ คำถามในรูปแบบนี้จึงเป็นสิ่งที่ ChatGPT ไม่สามารถหาคำตอบให้ได้ครับ หนึ่งคะแนนสำหรับ Bing Chat ครับ หากเพื่อนๆคิดเมนูไม่ออก แพ้แป้งสาลี อยากมีตารางอาหารไว้ใช้ตลอดหนึ่งอาทิตย์ ลองพิมพ์คำว่าช่วยจัดรายการอาหารหนึ่งอาทิตย์สำหรับคนที่แพ้แป้งสาลีให้หน่อย เพียงเท่านี้ รายการอาหารที่เพื่อนๆจะต้องทนกินไปตลอดหนึ่งอาทิตย์ก็จะแสดงออกมาบนหน้าจอครับ โดย chatbot ทั้งสองจะแสดงผลออกมาอย่างชัดเจนและง่ายต่อการใช้งาน โดยจะแยกออกมาในแต่ละวัน โดยแบ่งเป็นสามมื้อต่อวันครับ นอกจากจะช่วยจัดรายการอาหารให้แล้ว เพื่อนๆยังสามารถบอกให้ chatbot ทั้งสองสร้าง shopping list สำหรับใช้ในการจ่ายตลาดได้อีกด้วยครับ นอกจากเรื่องอาหารแล้ว chatbot อัจฉริยะเขายังสามารถช่วยวางแผนเรื่องอื่นได้อีกด้วยเช่นกันครับ เช่น จะไปโตเกียว ห้า วันในช่วงเดือนเมษา ช่วยวางแผนหน่อยว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีบ้าง ChatGPT และ Bing Chat ก็สามารถ list สถานที่ท่องเที่ยวให้กับเพื่อนๆได้ในแต่ละวัน โดยที่ Bing Chat จะบอกชื่อสถานที่ท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียว ในขณะที่ ChatGPT จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่นั้นๆไว้ให้ด้วย ทำให้ง่ายต่อการตัดสินใจว่าควรจะไปในจุดนั้นดีหรือไม่ครับ ข้อสังเกตหนึ่งจากคำตอบที่ได้คือ หากคำตอบมีความยาวค่อนข้างมาก บางครั้ง ChatGPT จะไม่สามารถแสดงผลของข้อมูลได้ทั้งหมด ซึ่งน่าจะเกิดจากข้อจำกัดของตัวอักษรที่สามารถตอบได้ในแต่ละคำถาม บางครั้งจึงจำเป็นจะต้องแยกคำถามออกเป็นช่วงๆ เพื่อคำตอบที่สมบูรณ์และครบถ้วนครับ และด้วยคำตอบที่สมบูรณ์กว่า และมีความละเอียดกว่า ChatGPT จึงได้คะแนนไปในข้อนี้ครับ หากเพื่อนๆมีโจทย์ทางด้านตัวเลขที่ไม่เข้าใจ หรือต้องการติวเตอร์ที่ช่วยอธิบายการแก้ปัญหาโจทย์ยากๆให้ ไม่ว่าจะเป็นโจทย์ระดับ High School หรือ Laplace Transform ระดับมหาวิทยาลัย เพียงแค่พิมพ์หรือ Copy and Paste คำถามที่เพื่อนๆต้องการอยากจะทราบคำตอบลงไป ทั้ง ChatGPT และ Bing Chat ก็สามารถอธิบายและหาคำตอบออกมาให้เพื่อนๆครับ โดย ChatGPT จะมีรูปแบบของการตอบคำถามที่เข้าใจง่าย และมีรายละเอียดที่มากกว่า Bing Chat จึงทำให้ ChatGPT ดูจะเหมาะสมมากกว่าในการเป็นติวเตอร์ให้กับเพื่อนๆ อีกหนึ่งคะแนนสำหรับ ChatGPT ครับ หากเพื่อนๆอยากได้คำแนะนำจากบอทเพื่อที่จะได้มั่นใจว่าไม่มีการอวยหรือไม่มีการเอนเอียงไปทางใดทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านเทคโนโลยี เช่น ช่วยแนะนำหน่อยว่าควรจะซื้อโทรศัพท์รุ่นไหนดีที่ราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท chatbot คู่ใจทั้งสองก็สามารถรวบรวมข้อมูลและแนะนำโทรศัพท์ให้กับเพื่อนๆได้ครับ แต่ในคำถามนี้ Bing Chat น่าจะให้คำตอบที่ดีที่สุดครับ เพราะข้อมูลที่อัปเดตกว่าทำให้ list ของโทรศัพท์ที่แนะนำเป็นโทรศัพท์ที่ใหม่และให้ราคาที่ถูกต้อง ในขณะที่ ChatGPT จะแนะนำแต่โทรศัพท์ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นครับ นอกจากด้านเทคโนโลยีแล้ว ปัญหาด้านหัวใจอย่าง ช่วยเราคิดหน่อย แฟนโกรธที่เราไม่ยอมซื้อกระเป๋าถือให้ ไม่ยอมคุยกับเรามาสามวันแล้ว โทรไปก็ไม่รับ เราควรทำยังไงดี chatbot ทั้งสองก็อาจจะให้ข้อคิดดีๆ ที่เพื่อนๆสามารถนำไปใช้งานได้ครับ โดย ChatGPT จะแนะนำให้ทำความเข้าใจ พูดคุยเพื่อหาทางออกที่สบายใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย และใช้เวลาเป็นตัวเยียวยาในการจัดการกับอารมณ์โกรธ ในขณะที่ Bing Chat จะลำดับขั้นตอนการพูดคุยที่ดูมีเหตุผลและสามารถปฏิบัติได้จริงมากกว่า พูดง่ายๆว่า Bing Chat ดูจะมีคำตอบที่เหมือนเพื่อนให้คำปรึกษาเพื่อนมากกว่าครับ แต่คำตอบอันไหนที่ได้ผลมากกว่ากัน เพื่อนๆคงจะต้องลองด้วยตนเองนะครับ และด้วยความสามารถในการตอบคำถามที่ดีแตกต่างกัน ในข้อนี้ ChatGPT และ Bing Chat ได้คะแนนกันไปคนละหนึ่งคะแนนครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ลอง หรือเคยได้ยินเกี่ยวกับ AI ที่สามารถสร้างภาพได้ตามคำสั่งของผู้ใช้งานที่ชื่อว่า DALL-E ครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์สำคัญของบริษัท openai และแน่นอนว่า Microsoft ก็ไม่พลาดที่จะรวมเอา DALL-E เข้าไปไว้ใน Bing Chat ของตนเองครับ เพียงแค่พิมพ์ในสิ่งที่ต้องการอยากให้ DALL-E สร้างขึ้นมา อย่างเช่น ช่วยสร้างภาพกบกับกระต่าย นั่งในร้านกาแฟที่ปารีสให้หน่อย DALL-E ก็จะหาข้อมูลว่ากบ กระต่าย ร้านกาแฟ และปารีสคืออะไร และมีลักษณะหน้าตาอย่างไร และรวมสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้าด้วยกัน ทำให้เกิดเป็นภาพตามที่เราต้องการครับ นอกจากนั้นแล้ว เรายังสามารถบอกให้ DALL-E สร้างภาพดังกล่าวในสไตล์ที่แตกต่างกันก็ได้ เช่น แวนโก๊ก ดาวินชี หรือใช้แสดงในรูปแบบของ Pixel Art ก็ได้เช่นกันครับ ในเมื่อ DALL-E เป็นส่วนหนึ่งของ openai ถ้าอย่างนั้น ChatGPT ก็น่าสามารถจะดึง DALL-E มาใช้งานได้จริงไหมครับ คำตอบคือไม่ครับ เพราะถึงแม้จะถูกพัฒนาโดยบริษัทเดียวกันก็ตาม แต่ ChatGPT ไม่สามารถสร้างภาพผ่าน DALL-E ได้เหมือนกับ Bing Chat อย่างน้อยยังไม่ใช่ในเวลานี้ แต่เชื่ออย่างมากว่าในอนาคต openai จะทำการ add DALL-E เข้าไปใน ChatGPT ของตนเองอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่ถึงเวลานั้น Bing Chat คือ chatbot ตัวเดียวที่สามารถใช้ DALL-E ได้ และนั่นคือหนึ่งคะแนนสำหรับ Bing Chat ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับ chatbot ทั้งสองตัว หรือเกี่ยวกับเทคโนโลยี AI ก็อย่าลืมที่จะแชร์ผ่านทางคอมเมนต์ทางด้านล่างกันนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามสนุกๆที่เคยถาม chatbot มาก่อน และอยากให้เพื่อนๆคนอื่นได้ลอง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ทางด้านล่างเช่นกันครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ